กูอยู่ข้างบนภูเขา
อ๋อ
นี่อยู่นี่กูอยู่นี่
เออดูแผนที่ได้ไปตัดไม้ <laughs> ตัดไม
โอ้ยตัดไม้อีกแล้ว
้ โอ้นี่เริ่มซีรีส์ใหม่ทุกคน
โอ้ย เกมอะไรอ่ะ
กูจะเปิดคลิปเลยเดี๋ยว
อืมฮะไม่เป็นไรเล่นไปเลยก็ได้นะ
เออไม่ต้องเปิดคลิปหรอก
เออเออโอ้ยเริ่มซีรีส์ใหม่เกมใสๆน่ารักน่ารัก จะทำบ้านน่ารักน่ารักอยู่กันบ้านเล็กๆใช่ไหมก็
เออตกแต่งบ้าน
โอ้ยเฮีย
เอ้ยมีมอสทำอาหารด้วยไอ้เดียว
ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย โอ้
มอสทำอาหาร
ยอดไปเลย
หรือซีรีส์นี้เราเล่นยาวๆดีวะ
<laughs> สัก2-3 EP ก็พอแล้วมั้งเลย
เออ ไปโอ้ย
เฮ้ไปกันดีกว่า
คืนแรกคงไม่เจออะไรหรอก
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยไอ้เหี้ยบรรยากาศ
เออ ไอเดียว
โอ้ <laughs> เอาแล้ว <laughs> กูเพิ่งพูดไปเองนะไม่เจอเลย มันมีโกสปางเหมือนกันมึงมาทำของก่อน
มาแล้วมาแล้วพาเพื่อนไปด้วย
ฮะ โอ้โหพาทำไมเนี่ยอาวุธกูก็ไม่มี
นั่นนั่นแหละ มันตามมา
ต้องขับดาบ มา
ฟันเลยเดียว
เออ อืม กระดูกคนละเปอร์ กระจอก
เห็นไหม
ป่าหมูป่าก็กินหญ้าปกติเออ
เออ
เฮ้ยจะมืดแล้ว
แต่
ชิบหายแล้ว
ยังไม่มีเตียงไม่ได้พวกกูอยู่ที่ถ้ำไป
ถ้ำกูน่ากลัวอีกไอ้เหี้ย ไปอยู่ที่อื่นดีกว่า เอาแล้วมึงตอนคืนมีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีหรอก
อันตราย นกอะไรนกเงือกอ๋อนกนางนวล แล้วกินเนื้อได้ป่าวะ
ไม่รู้
เอ้ยทำไมพระจันทร์เป็นงั้นน่ะ
ไหน
พระจันทร์แตก
เออว่ะ
เหี้ยข้างในเหมือนมีแกนอะไรด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนอะ
ไอ้ก้าลูกกระตาไอ้ก้ามันมาแล้ว
ไหนอะ
มันมาแล้ว
โอ้
มึงเห็นคนเดียวเหรอ
โอ้ย
อื้อหือกูไม่อยู่แล้ว
อ้า
อ้าว ตายเหรอ
ตาย เดี๋ยวนะกูอยู่คนเดียว เดี๋ยวนะกูอยู่คนเดียว
<laughs>
เดี๋ยวกูอยู่คนเดียว อยู่ไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแล้วจะลบไอ้พวกนี้ยังไงไอ้พวกศพอะมันขึ้นเต็มเลย
แป๊บนึงนะ ตัว N ตัว N
ตัว N อ่ะอ๋อ
ตัว N แล้วก็ remove
อืม remove
แต่กูจะเพิ่งกดดิ
remove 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 remove
มึงไหนเดี๋ยว
อันนี้200กว่าเมตรก็น่าจะไอ้นี่โอเค
มึงไหนเดี๋ยว
อ่า นี่กะหลังมึงหลังมึงอยู่โดดอยู่ข้างล่างแล้วกะ
เอาวะอ๋อ
ตรงนี้นี่อยู่นี่มึงเห็นตัวนั้นปะ
ไหน
นู่นน่ะ น่ะตัวทำเป็ดอ่ะ
อ๋อ
เออ อย่าเข้าใกล้นะอย่าแม่งแหกปากโคตรดังเลย
เออปล่อยมันว่ายน้ำเล่นไปเอาของอ่ะ
โดนมาละ เออไปมันเล่นน้ำไปนู่นนู่นอยู่นู่น
<laughs>
ยังอยู่เปล่าวะ ยังศพอยู่ด้านล่างเลย
เสียงอะไร
ไม่รู้อะ
เนี่ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
อะไรอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียกวิญญาณผีเหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้คุณลงไปเก็บก่อน ชุบ
โอ้ย รีบรีบรีบขึ้นเลย
กำลัง
กลัวเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว
เอองั้นรีมูฟโอเค
ไปขึ้นมาขึ้นมา
ปึ๊บเห็ดจริงด้วยเห็ด
มีอะไรข้างในปะกูกลัวมันมี
เห็ดยักษ์
monster อะ
ไอ้นกตัวนี้โอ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 ้
นกอะไร ตัวอะไร
ไอ ไอตัวที่มันเคาะปากอะนกเคาะปากอะ
อ๋อมันไม่กัดหรอก
ใช่เหรออันตรายมากเลยนะ
แต่ในสมองกูว่าเอาตลาดกูกดปีจระเข้ว่ะ
น่ากลัวเนี่ย มีด้วยเหรอ
ถ้ามันมีแบบถ้ามันมีสัตว์พวกนี้กูมีจระเข้ไป
โอ้ย
ดิเอ้ยมันตกปลา มันจับปลากิน ไอ้ดีไม่ดีอาจจะเจออนาคอนดาก็ได้ กูจะได้มอดอเล็กมอสมันมีอนาคอนดาจระเข้ในเนี้ยในโบสวอมเนี่ย
ระวังแบบ เดินดีๆนะเดี๋ยวโดนกระชากลงน้ำมาเงี้ย
ระวังโดนรัดนะ
เออไอ้นี่คือต้นแหละ
เฮ้ย
ต้นอ่อนปะ
เดี๋ยว
ฮึบ ศพคนมีของแล้วปะ
ไม่มีอะกูว่าเป็นซากเนื้อเหมือนเดิม
เนื้อเน่า
ไป เอ๊ะหมูตาย
โอ้ยหมู
โอ้
โอ้
เอ้ยหน้าหายครึ่งหนึ่งด้วย
โอ้
เน่าแล้ว
ไม่นะจอห์นพีค โน
เฮ้ยเราว่ะ
โอ้ยนกเต็มเลยว่ะ
ไอหมูไอเดียวดูหมูดิ
และคือทำไม หมูแม่งมีดอกไม้บนหัวด้วยวะ
สกินเนี่ย
เออ โอ้วัว
<laughs> ทำไม
เอาเยอะ
ไอเดียวไอเดียวทำไมว่ามันแบบเดินเดินไปเริ่มเจอซากสัตว์วะ
ตายไปแล้ว แปลก
เนี่ยกูเจอแก ซากคน โอ้แม่น้ำ
ๆเก็บเนื้อไว้แดกโอ้โหโดนไม้ปักซะด้วย
นั่งเรือไหม
ไม่เอาเฮ้ยนั่นตัวอะไรอะ
ไหน
อาช่อนเมซอนเหรอ
มันมีปลาช่อนเมซอนด้วยตัวมันเริ่มเลยเว้ยปลาช่อนเนี่ย
ตัวเบลเริ่มอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ฮีโร่บาย
มองนะไปดิไปดูดิ <laughs> โอ้ย
เอโย
โอ้ยคุณปู่
บิบิกอสตาเออ
คุณปู่คุณปู่อันนี้รุ่นคุณปู่เลย
ขนาดไหนกันเชียว
อันนี้รุ่นคุณปู่
เอโยชื่อเอาหายไปแล้ว
ไปละหายไปละอันนี้รุ่นคุณปู่
เฮียปลาช่อนอเมซอน
เออ
ไม่ใช่นี่หว่า ปลาดุก
ปลาดุกมันเก็บเข้าถังได้เลยนะเก็บใส่ถังได้
อ๋อ
เออ
ตัวเบลเริ่มเลย
แล้วฆ่าได้เนื้อกิน
อืมอืมเฮ้ยเฮ้ยตาดูตาแม่งดิดูตาแม่งดิ
ได้เนื้อปลา เออกูเคยเล่นมอดละ ได้เนื้อปลา
อืม
บ้านล้าง
เฮ้ยป่าเฮ้ยกูว่าอยู่ได้หลังนี้
แต่มืดแล้วเข้าบ้านดีกว่าโอ้โหกะโหลก
เออ
อะไรอะ ได้ชิเมนต์ เฮ้ยจะถ่านในกล่อง
ไอ้กาเนี่ยมันหัวกะโหลกเอโยชิลดีกว่า
ฐาน
ดูดิ เอโยชิล
ในบ้านไม่ได้ปะ
เข้าก่อน เอโยชิล
<laughs> เฮ้ยบ้านน่าอยู่อ่ะ
FC ครับ FC FC โอ้ยเอ้ยใหญ่แมงมุม
บ้านน่าอยู่จัง มี
โอ้กระโดด creeper
<laughs>
โอ้โห เฮ้ยไหน
มีชุดเกราะเหล็กเต็มยศด้วย
โอ้
ชุดเกราะเหล็กเดียวชุดเกราะเหล็ก
เฮีย เฮีย iron armor full set โอ้
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ตีตีตีมึงตีมึงตายตายมึง อืม
โจรเหรอ
เออ มาแล้วโอ้ย
มาอีกแล้ว โอ้ยเรียบร้อยเฮียโดน jump scare ไปมึง
เฮีย
<laughs> มันเสียงดังใช่ป่ะ
เออเสียงโคตรดังเลยแล้วกูตกใจเฮีย
โคตรดังเลย <laughs> ทำไมกูวิ่งไม่ค่อยได้เลย
มันเหมือนจะปิงปิงป่ะ
ปิด ไม่ปิดโอ้
โอ้ยอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
ปล่อยใบซันใบซัน
ใบสันใบสันใบสัน
เฮียตกใจหมด
นึกว่าผี
เพิ่งแม่ง spawn ต่อหน้ากูเลย
โอ้ยยาเต็มเลย โอ้ย
ขึ้นไปไงอะ
ฮะ
ไปไงเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรน่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์โอ้ shit the fuck มันระเบิด
โอ้ กู save ก่อน
หมู ไอ้ก้าซอมบี้หมู
ฆ่าดิฆ่ามัน
save ก่อนแป๊บนึงให้กู save ก่อน
มาไงวะ
ว้าย
หมูเอ็กกี้เบิร์ด
เหี้ยเออหมู Angry Bird เฮ้ยเตียงกูเตียงกูอย่าระเบิดว้า เตียงกูเตียงกูเตียงกูอย่าระเบิดอย่าระเบิด
โอ้
เหี้ยเราเจอบอสแล้วไอ้สัส
มันไม่ระเบิดไปเดี๋ยวมันไอ้นี่
มันระเบิดพื้นไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
เออวางเตียงไว้ตรงนั้นน่ะ
ล่อมาข้างนอก
ลองมาลองมา
โอ้แล้วศพกูอยู่นั่นแหละ อันนึง
เฮ้ย ปุ๊บปุ๊บ ชึบชึบชึบมาดิสัตว์มาดิมาดิ เราจะไม่สู้กันเราจะหนีเราสู้ไม่ไหว
โอ้โหเลือดเออ หนีดีกว่าไหม
หนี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 
เลือดแม่งเกือบ200
โอ้โห ยี่มึง ศพมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวกูล่อมากัน
กำลัง เก็บแล้วไปเก็บแล้วเก็บแล้วไป
โอ้ โอ้โหป่าแมงมุมไอ้ยี่ถ้ำแมงมุมอีกแล้ว
ศพมึงเก็บศพยังเดี๋ยวมึงอะ
เก็บมาแล้วกูเก็บกูหนีมาแล้วเนี่ย
โอเค มาอีก
ต้มฮีโร่บาย
มาอีกโอ้ย
คิดถึง
โอ้ตกใจ
คิดถึงเหรอ เฮ้ยหมู่บ้านนี้ก็อยู่ได้
โอ้ยมันเอาดังในเสกกูมองไม่เห็น
ไอ้ก้าหมู่บ้านนี้อยู่ได้หมู่บ้านนี้อยู่ได้ไอ้ก้ามึงแชร์ดักเนี่ยไหมกูทำไมเนี่ยออกไปนะออกไปไม่ได้วะ
หายแล้ว นอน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 
นอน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 อ๋อโอ้ที่สปาวนอนไม่ได้
นอนไม่ได้
ย่อง
โอ้ย
โอ้ shit
เข้ามาแล้ว เอ้ยกูโดนละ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 
โอ้
ไอ้เหี้ยเดียว
ก็
ไอ้เดียว
ก็กูตามมันอยู่
อะไร
ช่วยกูด้วย
มึงไหน
ทำไงอะ กูตั้งโล่ตั้งรับมันอยู่เนี่ยทำไงดีทำไงทำไง
มาแล้ว
เออ
มาแล้ว ใกล้ตายแล้ว
Enderman เหรอ
ตาย
โอ้ยกระจอก แม่งต้องลุมว่ะ
มันอาจจะเป็นผีประเภทแบบผีชั้นต่ำไปเดียวสู้ได้อยู่
เออตีตายได้อยู่
ไอ้เหี้ยแล้วกูกรี๊ดอีกแล้วไอ้ดิวเมื่อกี้ม็อบเข้าบ้านมันเลย
เออ ไอ้คาปิบาร่าหายไปไหนแล้ววะ
นี่ไงนี่
อุ้ยเลี้ยงได้เปล่าเลี้ยงไง
คาปิบาร่าวะ
โอ๊ยโอ๊ย
ผิด
ขวิดกู
ใช่คาปิบาร่าเหรอ
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่
บิซัน แต่หน้ามันเหมือนอะ
ลูกมันเปล่าลูกมันเปล่า
เอ้ยอ๋อลูกควายไบซันเหรอ
เออกูใช่
เออโอ้โหกูนกคาปิบาร่าโถ รอเช้าก่อนไม่ค่อยสำรวจ
ก็ได้
มันมืดมากเลยเฮีย
ไปนอน ไปนอนไหม ชิบหายแล้ว
โอ้เอาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยตัวทับเป็ดก็มา
โอ้ยแย่แล้วโอ้
อ้า
ย
ไอ้เหี้ยแมงมุมคนน่าเกลียดเลยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหโดนหมดเออนอนได้แล้วนอนได้แล้ว เฮ้ยมันเข้าบ้านมันเข้าบ้านมาเฮีย
โอ้ยตัวตลก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮียมันเข้าบ้านมาเมื่อกี้เข้ามายืนดูกู
ไอ้เดี๋ยวกูจะจุดอ่อน
อะไร
มันลงน้ำไม่ได้มันลงไปน้ำช้า
ใช่เหรอ
เออ
อยู่หน้าบ้านกูเนี่ย เอาไอ้กล้าสู้มันสู้มัน
แอะ
ว้า
โอ้ยไม่เกือบตายแล้วอ่ะเมื่อกี้
โอ้ยเปิดประตู
นอนไม่ได้แล้ว
นอนไม่ได้แล้วอ่ะเมื่อกี้นอนได้อยู่เลย
มันอยู่ตัวอะไรอ่ะ
นั่นดิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเจอแมงมุมไม่สมจริงจัดเลยโคตรน่าเกลียดเลยดู
นี่แหละไอ้ตัวที่กูเจอชัวร์ไอ้เหี้ย
เหี้ย ไปไหนละ
หลบอยู่มุมห้องไอ้เหี้ย ไอ้ก้าเอากระเทียมเอากระเทียมไปไล่ผีก็
อะไรนะ
กระเทียมเอากระเทียมไปไล่ผี
มันหอมตัวมันหอม
เอาต้นหอมวะ
<laughs> ตัวหอมมันเป็นหอมไอเนี้ยอะไรวะ onion คือ onion คืออะไรวะหัวหอมหัวหอม
กูนึกว่าเทียมไม่ใช่
ตัวอะไรวิ่งอยู่ข้างนอกวะเดี๋ยว
ทำไงอะ รอเช้าอ่ะเออนั่นดิมันเปิดประตูได้ด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเข้ามายืนดูกูนอนอะ แบบไม่เปิดประตูแม่งมายืนอยู่ตรงมุมแบบมุมประตูอะ
เนี่ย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 ตัวอะไรอะ
ลองเปิดประตูไหม
<laughs>
<laughs>
มันวิ่งอยู่รอบบ้านอะแล้วกูนอนไม่ได้เนี่ย โอ้ยเมื่อกี้กูเกือบ
นี่โอ้โหมันตีกูด้วย
เมื่อกี้กูเกื
ติด darkness เลย
อบฆ่ามันได้แล้วอะเดี๋ยวแต่กูเลือดน้อย มันมีตัวตลกด้วยนี่เนี่ยเนี่ยตุ๊กตาขาว
เออน่ะมันตีกูเนี่ยกูติด darkness เลยเนี่ย โอ้ยว้า
ๆมันเข้ามาแล้ว ตัวเหี้ยเนี่ย
อ๋อแมนเดอร์ฟ็อกโอ้ยเวนดิโกไม่ใช่ดิตัวอะไรเนี่ย
แอะ ลุมมันลุมมันลุมมัน
ลุ่มลุ่ม
ลุมลุมลุม
เอ้าหายไปแล้วโอ้ยยังอยู่ยังอยู่มันยังอยู่
โดนแรงเปรียบ
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเหลือเลือดแค่หลอดเดียว
ไม่ดีเลือด
มาดิสุด
มันตั้ง 470
อ๋อ โอ้โห
ตีมัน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 
6 7 6 6 เอ้ยโอเคมันล็อกอ้าวเสร็จกูดีอย่างเงี้ย
กระโดดตีกระโดดตีกระโดดตีเออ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 อ้าวเชี่ย
โอ้มันไม่เล็งกูแล้ว เฮ้ยกูชนะละ โอ้ย มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
แอะ ศพเป็นบ้านเลย
โอ้ยฆาตกรรมหมู่
เราต่อยเทียหนึ่งเองอะ
เฮ้ย ทีละสองทีละสอง มันหิวเลือดได้
ต้องคอยตี
ไอ้เหี้ยมัน healing factor ไอ้สัส มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก้ามันหิวเลือดไอ้เหี้ย
ออกจากบ้านแล้ว โอ้ออกมาแล้วออกมาออกมาออกมา
เออไปเลย ไปเลย
แอะ
ไปเลยไปโอ้โห ไอ้เหี้ยฆาตกรรมหมู่ไอ้เหี้ย
นอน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 
โอเคนอนนอนนอนไม่ได้
เอาไอ้เหี้ย
ย้ายเตียงก่อนย้ายเตียงก่อน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดประตู เฮ้ยเฮ้ยทำไป
มันยังอยู่นอกเปล่าวะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ละหายแล้วมั้ง
อยู่
ว้าย
โอ้ยเอาตีดิตีดิ
เอาตีดิตีฟรีตีฟรี
อ่า
อืมกระจอก กระดูกคนละเบอร์มึงอะ
โอ๊ยแต่มันรอพวกกูกับตายไปหลายตัวอยู่นะ
เออ <laughs> ไอ้พวกมึงมึงพลาดท่าอะไรไอ้ต่อเอ้ย เฮ้ย ไม่เจอหมาหมู่เป็นไงล่ะมึง โอ้ยกระจอก
เนี่ย
ได้อะไรเนี่ย
ไม่รู้
ได้เนื้อ
ฮะ
ไอ้การน้องไก่ ปล่อยกูไปเถอะ
ปล่อยกูไม่เอากูกลัวกูกลัว กูกลัวตัวนี้กูขอกูไม่เอา
ไม่ไหวแล้วเฮ้ย
ไปมั้ง ฮ่า
โอ้
ไปแล้วมั้ง
ชอบไหมอ่ะ โอ้ย
นอนละ
โอ้ย
อ้าวเหี้ยแก้ว
โอ้ โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว ตรงไหน
ตรงนี้แหละเอาเลย ครับกล่องด้วยเก็บของ
โต๊ะชานเอ้ยไม่ใช่โต๊ะชานเหี้ยโต๊ะคราฟอยู่ไหน
โอ้แล้วของโอ้กูเพิ่งเห็นว่าชุดกูแตกหมดเลยนี่หว่า
เออว่ะชูโก้กลางๆละใกล้จะแตก โอ้โหเชี่ยสีไม้ไม่สวยเลย <laughs> อุบาทมาก
สีเทาๆใช่ไหม
มันแบบยังไงอะเนี่ยเอาไปดูอะ เนี่ยประมาณนั้นเออ
ซีด
ก็สวยแบบนะกูว่าเข้าบรรยากาศเกมดิ
เออก็ดีนะ
เออ นี่เตียงมาเจนต้าน่ารักน่ารัก
แม่งไม่เข้าไม่เข้ากับบรรยากาศเลย
เออ
มันคิดไงว่าบรรยากาศมันก็ดูครึมๆแล้วกูบ้านสร้างบ้านสีสันสีรุ้งเลย
เออเฮ้ยอยากแบบอยากได้ไม้ซากุระไอ้อะมันแต่มันเวอร์ชันเก่าเนี่ยไม่น่ามีอะ
อันนี้หนึ่งเวอร์ชันหนึ่งจุดเท่าไหร่วะ เออ1.20ยังไม่มีเลย
เออ เอาไงเราจะ ขุด
ใช้ไม้อะไร
ไม้พวกนี้แหละไม้เออใช้ไม้โอ๊กกับไม้พวกต้นสนอะ
อืม
ไปขุดเอา